สวัสดีครับอาจารย์หนึ่งจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ บอกถึงวิธีการเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มและก็การ ติดต่อผมนะครับก็ ท่านสามารถที่จะแอดไลน์ของผมได้นะครับโดย Line ID เป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ064 956 5956นะครับ064 956 5956หรือเป็น ID นะครับ ก็เป็น เด็กวัด98นะครับเด็กวัด98ก็ DEK DEK เด็กนะครับแล้วก็วัดก็ WAD 98นะครับ เป็นเด็กวัด98เอาใหม่นะครับ DEK WAD 98ท่านสามารถแอดมาแล้วก็ แจ้งความปรารถนาว่าต้องการจะเป็นสมาชิกมาร่วม ฟังธรรมร่วมกิจกรรมของกลุ่มเนี่ย ก็ผมก็จะพาท่านเข้าไปในห้องใหญ่ซึ่งห้องใหญ่ผมมีทั้งหมดประมาณเกือบ 4,000 คนอันนี้แค่ส่วนเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็สอนธรรมะเรื่อยๆก็เกือบทุกวันหรืออาจจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ใครจะมีคำถามอะไรก็ถามมา แล้วถ้าเกิดว่าคำถามนั้นเนี่ยเป็นคำถามที่ ยาก ยากนี่หมายถึงว่า หาข้อมูลที่ไหนก็ไม่มีใครที่จะตอบได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าให้มาหาผมกับอาจารย์นนท์ในวันอาทิตย์ ที่วัดแดงประชาราษฎร์นะครับต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ค่าครู3 บาทค่าครูนี่ไม่มีไม่ได้นะครับ3 บาท ไม่ห้ามต่ำกว่านี้นะครับซึ่งเงิน3 บาทก็ไปทำบุญให้กับวัดแดงประชาราษฎร์เขานะครับผมไม่ได้รับเงินอะไร แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องตั้งใจจริงที่อยากจะมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองปฏิบัติแล้ว อาจารย์นนท์ก็ถึงจะสงเคราะห์ท่านสามารถถามอะไรก็ได้ช่วยฟรีทุกอย่างแต่ บอกแล้วว่าเงื่อนไขคือเราจะดูด้วยว่า คุณอยากปฏิบัติไหมไม่ใช่ว่าคุณเรามองหน้าคนออกนะครับอาจารย์นนท์มองออกทุกอย่างนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมีศรัทธาไหมหรือว่าอยากจะเอาแต่คำตอบแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเสเพอีกอาจารย์นนท์จะไม่ตอบนะครับส่วนถ้าใครตั้งใจอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะเป็นคนดีของสังคมอยากจะเป็นคนที่เรียนพุทธศาสนาแล้วถูกต้องแม่นยำมาเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากบอกแล้วว่าอาจารย์นนท์เขารู้นะครับจริงๆเบื้องต้นผมก็พอดูออกนะครับแต่คนที่รู้ อะไรเยอะคืออาจารย์นนท์โกหกหลอกแกไม่ได้เลยนะครับแกรู้ทุกอย่างดังนั้น ก็ถ้าอยากมาร่วมเป็นสมาชิกก็ขอเรียนเชิญนะครับอันนี้เห็นคนติดต่อมาหลายคนก็งงๆโอเคตามนี้นะครับสวัสดีครับ